น้ำมันจะหมดจะรอดไหมอีกสามกิโล อีกสามกิโล จะได้เติมว่าจะได้เข็น เราเจอปั๊มแล้วแต่ไม่รู้มันเปิดหรือเปล่านะ ต้อง เสี่ยงไปถามเขาดู เปิดป่ะวะ เก้าห้า เปิดครับผม รอดตาย เอาสองร้อยครับส สแกนนะครับ ขอบคุณครับ โอ้ยรอดตายเพื่อนๆมันวูบมาสองสามครั้งอ่ะ ก็ผมขับมาเกือบยี่สิบกิโลอ่ะ จากที่มันกระพริบอ่ะ เกือบตายเกือบได้เข็นแล้วเรา ไปไหนเราอ่ะ เราจะไป ไป เขา เขาระเบิด อ้อรอดตาย เกือบได้เข็นแล้วเราอ่ะ ก็อยากกินข้าวอยู่นะ กินข้าวก่อน งั้นข้าวหมกไก่แม่ง ข้าวหมกไก่เขาน่ากินอ่ะ โอเคครับ สวัสดีเพื่อนครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนอีกครั้งครับ ตอนนี้เวลาแปดโมงครึ่งครับ หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้ว ข้าวหมกไก่ เราจะพาเพื่อนวันนี้จะพาเพื่อนเดินทางไปที่ ชลบุรีครับ วันนี้เราจะไปเขาระเบิดกัน เขาระเบิดที่เขาว่าทางชันๆอ่ะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆขับรถไปดูว่ามันจะชันแค่ไหน แล้วข้างบนมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน ระยะทางก็จากที่ผมปักหมุดนะ ผมปักหมุดจากเนี่ยอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ย ตรงศาลแถวแถวศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ครับ ระยะทางอยู่ที่ประมาณแปดเอ่อหนึ่งร้อยแปดสิบสองกิโลครับ Google คำนวณให้เราประมาณสามชั่วโมงครึ่งครับ ก็สามชั่วโมงถึงสี่ชั่วโมงแหละ คือผมอยากจะไปที่เนี่ยนานแล้วแหละ อยากจะไปที่นี่นานแล้วแหละ แต่ไม่ได้มีโอกาสมาสักที อ่า เขาระเบิดเนี่ยครับ เขาระเบิดนี่คือผมอยากจะมาหลายครั้งละ แต่ยังไม่มีโอกาสมาพอดี รอบนี้ผมหยุดสองวัน ผมมานอนที่ลำตะคองคืนนึง แล้วก็ตอนเช้าวันเนี้ย ผมก็ออกจากลำตะคองแล้วผมก็ขับเลยไปเลยครับ มันก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่ประมาณร้อยกว่าโล ร้อยแปดสิบโล โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่ามันจะชันแค่ไหน แล้วก็บรรยากาศจะเป็นยังไง คลิปนี้ก็คลิปไม่ยาวหรอกครับ เพราะเราไม่ได้ไปแคมป์ เราแค่ไปดูเส้นทาง ขับพาเพื่อนไปเที่ยว ไปขับรถเล่น วันนี้วันที่สิบห้าครับ สิบห้า เมษาครับ ยังสงกรานต์อยู่ เนี่ยแมปมันให้ผมวิ่งกลับมาที่เส้นอุทยานเหมือนเดิมครับ เพราะว่ามันให้วิ่งทะลุไปฝั่งนู้นไง ไปฝั่งปาจีนอ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันทางเนี่ยโคราชเนี่ยมันจะอ้อม โอเคครับ เราไปเจอกัน ออกเดินทางกันต่อ เดี๋ยวคลิปนี้ผมพาเพื่อนๆไปนี่ดีกว่า จุดชมวิวผาเดียวดาย เป็นไงล่ะ คลิป อ่า คลิปลำตะคองไม่ได้ไปผาเดียวดายนะครับ ส่วน คลิปที่มีผาเดียวดาย ไปเขาระเบิดครับ ก่อนไปเขาระเบิดเราไปดูที่จุดชมวิวผาเดียวดายก่อน เพราะว่าผมก็ยังไม่เคยมา ผมเคยขึ้นไปแต่ผาตอมใจอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราแวะกัน ดีแล้วที่คลิปลำตะคองผมไม่ได้มา มันสิบสองกิโลไปกลับยี่สิบสี่น้ำมันผมหมดแน่ๆ โอ้โชคดีละ ที่ผมงงหลงทิศหลงทางอยู่ ว้าย มาถึงผาเดียวดายแล้วครับ เดี๋ยวเราไป ชมวิวกัน ว้าว โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันว่า บรรยากาศผาเดียวดายเป็นไง เส้นทางศึกษาธรรมชาติ สี่ร้อยสี่สิบหก เมตรครับ โอเคครับ ออกเดินทางกันได้ แต่ก็ทำทางเดินดีนะครับ นะ เป็นทางไม้ แล้วมันก็มีความร่มรื่นอ่ะ มันไม่ร้อน ดีครับ ดีดีดี ก็ทำทางเดินดีครับเพื่อน เดินสบายมากเลยอ่ะ ถ้าทางแบบนี้นะ เดินได้ทั้งวันอ่ะ ดูดิ เป็นไม้หมดเลยอ่ะ แล้วมันร่มรื่นครับ ไม่ร้อน สี่ร้อยสี่สิบหก เมตร ส่วนทางลงเขาทำดีมีบันไดอะฮะ มันเป็นขั้นๆ นี่ผาเดียวดายครับ อันตรายนะเกินเส้นนี้ และนั่นก็คือผาเดียวดายครับเพื่อน หน้าผาเขามันไม่ใหญ่นะเล็กๆ แล้วก็ไม่มีอะไรกั้นด้วยนะ มีแค่เส้นสีเหลืองๆกั้น อันตรายครับ อันตราย ถ้าเอาเด็กมาเหมือนเมื่อกี้เนี่ย ต้องคอยดูกันดีๆนะ เพราะเด็กน้อยเขายังไม่ค่อยรู้อะไรเนาะ เขาจะเล่นกัน ผู้ปกครองต้องดู กันดีๆนะครับอันตราย มันไม่มีอะไรกั้น มันมีแค่ เส้นเหลืองๆคอยกั้น ไม่ใช่คอยกั้นเนี่ยคอยบอก ว่าห้ามเกิน ประมาณนั้น โอเคเดี๋ยวเราก็ออกกัน จบสิ้นกระบวนการ ผาเดียวดายขึ้นไปก็เป็น ผาตอมใจครับ ผมจะเรียกแต่ผาตอมตรมอ่ะ <laughs> มันชื่อผาตอมใจครับขึ้นไปอีก ประมาณสักสองกิโลหนึ่งกิโลสองกิโลอ่ะ ผานั้นหน้าผาตอมใจผมเคยขึ้นไปละทีนึง ตอนที่ผมเอารถคันนี้แหละมารันอินที่เขาใหญ่ ขึ้นไปก็จะเป็นฐาน ทหารครับฐานอากาศอะ ขึ้นไปจะเป็นฐาน ของฐานอากาศข้างบน ก็วิวก็สวยดีครับข้างบน ไม่ต้องเดินด้วยนะมันจะมีร้านขายของ ข้างบนมีร้านกาแฟด้วย แต่ตอนนี้มันจะสิบโมงละ กว่าจะถึงนู่นก็สามชั่วโมงครึ่งสี่ชั่วโมงก็ประมาณ สิบโมงเที่ยงสิบเอ็ดโมงเที่ยงบ่ายโมงโอ้เกือบบ่ายสองแล้วน่ะ โอเคเดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from The sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass.
ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดชลบุรี ตอนนี้เรามาถึงชลบุรีแล้ว โอ้หลังจากขับมอเตอร์ไซค์มาประมาณสามชั่วโมง บอกเลยวันนี้โคตรร้อนนะครับ ร้อนเกินห้ามใจ สามสิบแปดองศาครับ อุณหภูมิหน้ารถ ซึ่งแตกต่างจากเมื่อวานแบบโอ้โห อย่างสิ้นเชิงอ่ะ เมื่อวานนี้ไม่มีแดดเลย วันนี้เหมือนมันแดดคูณสองอ่ะ โอ้ร้อนมาก ร้อนจนแบบผมหยุดพักไปหลายรอบแล้วอ่ะ แล้วมีใครเป็นแบบผมบ้างอ่ะ เวลาผมขับรถแล้วแบบแดดร้อนเนี่ย ผมจะง่วงนอน ผมง่วงนอนบ่อยมากเลยอ่ะ ผมต้องหยุดเป็นระยะระยะเลยอ่ะ อ๋อ ไม่ไหวไม่ไหว ร้อนเกินห้ามใจ เราเหลือระยะทางอีกสี่สิบ สี่สิบห้ากิโลครับ เราจะถึงเป้าหมายเรา เลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ ผมมาตามแมปมันนะ นี่เลี้ยวซ้ายตรงสุสานนโนทยานสักอย่างนึง เลี้ยวเข้าไป เดี๋ยวก็รู้ว่าไปถูกหรือเปล่า ไปเนี่ย ใช่หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวไปก่อน ไม่มีมันไม่มีป้ายอะไรบอกเลยนะครับ ผมไม่เห็นมันมีป้ายบอกว่าไปไหนไปไหนเลย นี่ผมวิ่งตามแมปอย่างเดียวครับ ถูกไม่ถูกไม่รู้ เมื่อกี้เจอลุงลุงบอกว่าขึ้นไม่ได้หรอกคันเนี้ย ใช่หรือเปล่าวะ เอ้า อะไรของมันวะเนี่ย สงสารเจ้าแม่กวนอิมว่าเขาขึ้นทางไหน พี่สอบถามหน่อยครับ ไปเขาระเบิดอะขึ้นทางไหนอะ ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ โอเคครับเพื่อนๆ เขาระเบิดก็คือเข้าซอยเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ตรงอย่างเดียวครับ ตรงไหนล่ะ นี่ เดี๋ยวเขาออกมาเดี๋ยวผมจะบอกทางนะว่ามันเลี้ยวตรงไหน เดี๋ยวมาดูว่าเขาเขียนป้ายตรงไหน ไหน อ๋อ นี่หรือเปล่า เลี้ยวซ้ายหรือเปล่า สนาม สนามกีฬาอากาศ เขาอ่างแก้ว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ผมไม่รู้เหมือนกัน มันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยวดู เลี้ยว เมื่อกี้ผมเลี้ยวซ้ายดู เดี๋ยวถ้าเกิดมันเข้าไม่ได้ก็ค่อยเลี้ยวขวา ใช่ไหมเอ่ย อ๋อ น่าจะใช่อ่ะ โอ้ มันไม่มีคนขึ้นมาเลยวันนี้ ทางเล็กๆเองครับ โอ้โห อ๋อ ฝนตกอีก ผมจอดพักฝนก่อน อ๋อ เนี่ยเนินเนี่ยชัน เนินนี้น่าจะเป็นเนินไฮไลท์เข้ามา โอ้โห โอ้ โอ้ ขึ้นได้เว้ย แต่ลงนี่แหละมึงเอ้ย ทำไมเขาถึงเรียกว่าสนามกีฬาทางอากาศก็ไม่รู้นะ อ๋อ มันคือเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆนี่ มีคน กินเหล้าเลย อ๋อเป็นแบบนี้ก็มากางเต็นท์กันได้นะครับตรงเนี้ย เหมือนกางเต็นท์ฟรีนะ อันนี้บรรยากาศข้างบนนะเพื่อน วันที่ผมมาฝนมันตก อันนี้มันเป็นสนามกีฬา ไม่รู้มันสนามกีฬาอะไรนะ อันนี้มากางเต็นท์ได้นะครับ แต่ก็โล่งๆเลยอะ ประมาณนี้แหละ โอ้ทีนี้ราขาลงจะเป็นไงวะเนี่ย อย่าหามากันนะเพื่อน ไม่คุ้มครับ ไม่คุ้ม ไม่คุ้มเลย ถ้ารถล้มอะไรขึ้นมาเนี่ยไม่คุ้มเลย เราก็หามา เนี่ยมันมีเนินเมื่อกี้เนี่ยสองเนินอะ ที่แบบว่าโหชันมาก เพื่อน ชันเกินครับมันชันเกิน หมูมันชันกว่าอ่างคงอ่างขางอะไรอีก อ่างขางคือชันแล้วมันขึ้นไง มันมีระยะให้เราแบบ มันมีระยะให้เราเบรกมันมีระยะให้เราแบบ ใช้คันเร่งไงแต่อันนี้มันไม่มีระยะให้เราใช้คันเร่งเลยนะ แล้วก็อย่าใช้เบรกกำเบรกสองข้างตลอดนะ ต้องสลับเบรกนะครับ อันตรายนะ โดยเฉพาะรถออโต้นี่ผมไม่แนะนำให้มาเลยอะ รถออโต้นี่ผมไม่แนะนำให้มาเลย คือถ้าใจไม่ได้อะขนาดใจผมว่าผมก็ไปมาหลายที่นะโอ้แต่ผมมาเจออีสองโค้งเมื่อกี้นะอีสองเนินเมื่อกี้นะโอ้โหผมขึ้นไปคาตรงนั้นแล้วผมมาคิดเลยนะว่าโหตอนลงกูจะลงยังไงวะเนี่ยโอ้ยน่ากลัวครับอย่ามาครับเพื่อนๆอันนี้ก็ไม่มีอะไรละอันนี้คือซอยที่เราเลี้ยวเข้าไปเมื่อกี้นะสังเกตที่นะนี่สังเกตที่กมศูนย์นะแล้วก็เลี้ยวเข้าไปเลยมันอยู่ตรงโค้งโอเคครับเพื่อนแล้วนั่นก็คือเขาระเบิดจังหวัดชลบุรีครับผมมามาถ่ายให้ดูครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยเห็นของจริงที่มันชันแล้วก็เผื่อใครจะมาก็ผมแนะนำทางเข้าครับก็คือทางเข้ามันต้องเข้าทางศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับถ้าเกิดว่าเราปักหมุดไปเขาระเบิดเนี่ยมันไปหลงทุกที่ครับมันปักหมุดอะไรมันไม่รู้มันปักหมุดผิดครับเพื่อนพอปักหมุดไปแล้วว่าต้องไปตั้งต้นที่เข้าไปที่ศาลเจ้าแม่กวนอิมวิ่งตรงเลยครับแล้วก็ตามที่ผมถ่ายมาให้ดูครับส่วนผมไม่แนะนำนะรถออโต้หรือว่าคนที่ขับรถไม่ค่อยยังไม่ค่อยเก่งอ่ะถึงแม้เก่งก็แบบก็ใจวิววิวอ่ะส่วนข้างบนก็เป็นลานเล็กๆครับกางเต็นท์ได้ครับมันเหมือนเป็นของสนามกีฬาทหารอากาศหรืออากาศอะไรสักอย่างนี่แหละครับนั่นแหละครับถ้าเกิดว่าแนะนำจริงก็ไม่ต้องไปครับเพื่อนดูอย่างเดียวพอแต่ไม่ต้องไปครับอันตรายครับถ้ารถมันล้มมาหรืออะไรมามันไม่คุ้มครับเพื่อนและนั่นก็เป็นคลิปของแล้วก็ทางแบบทางไปยากมากหมายถึงว่าหาทางอ่ะหาทางขึ้นยากครับต้องถามเขานะเพื่อนผมไม่ได้ถามเขาไงวิ่งอยู่สองสามรอบอ่ะไม่เจอเพิ่งเจอทางต้องไปถามเขาครับต้องถามคนครับถึงจะหาเจอเพราะว่ามันปักหมุดผิดมาหมุดมันอะที่เราปักที่เราปักมามันผิดครับโอเคก็ประมาณนี้ส่วนใครดูผมมาถึงตรงนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนมากๆนะครับแล้วก็เจอกันคลิปต่อไปว่าผมจะพาเพื่อนเดินทางไปที่ไหนกันอีกโอเคครับสวัสดีครับ